สวิตช์ใช้ภายในบ้านควรจะเป็นแบบไหนเรามาดูกัน คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยในเรื่องของ Switch Hub นะสำหรับคนที่แบบบ้านๆเลยไม่รู้จักเรื่อง Switch คืออะไรนะครับผมมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบเหมือนมีหลายๆช่องหลายๆรูที่จะเอาไว้เสียบสายแลนเสียบกับพวกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นทีวีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าจะเป็น access point หรือว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดสมัยใหม่เนี่ยมันจะต้องเสียบผ่านตัว Switch นะครับ ตัวนี้ส่วน Switch มันก็จะมีอย่างที่ผมเคยปูไปใน LINE แอดนะครับถ้าใครอยู่ใน LINE แอดเนี่ยก็จะมีผมก็จะปูไว้ว่า Switch มันก็จะมี 2 ประเภทหลักๆนะครับไม่พูดถึงเรื่อง layer นะพูดถึงเรื่องว่า Switch ที่มันจ่ายไฟได้กับที่จ่ายไฟไม่ได้จ่ายไฟได้มันก็คือ Switch ที่เป็น PoE Switch แต่จ่ายไฟไม่ได้มันก็เป็น non PoE นะ PoE ย่อมาจากอะไรก็คือ Power over Ethernet นะครับ Power ไฟอ่ะที่มัน over Ethernet ไป เราอยู่กับ Aruba Instant On PoE 8 Port นะครับกำลังไฟอยู่ที่ 124 วัตต์นะ มันอยู่ในหมวดของซีรีส์อะไรก็คือซีรีส์ 1930 นะครับ เป็นตัว Switch ตัวนี้นะ มีจุดเด่นคุณสมบัติอะไรยังไงที่ผมจะมาคุยก็คือว่าตัวเนี้ยมันเป็น 8 พอร์ต มันเหมาะกับไปใช้ที่บ้านหรือไปใช้ที่ออฟฟิศสำนักงาน เพราะว่า ปกติออฟฟิศสำนักงาน SME อ่ะ เราไม่ได้มี Access Point เยอะบางที่บางแห่งก็มีแค่ 5 ตัว บางที่ก็ 6 ตัว บางที่ก็เต็มที่maximum 8 ตัว สมมุติคุณมี 8 ชั้น คุณก็วางชั้นละตัวเนี่ยมันแบบมันเหลือเฟือมาก ส่วนใหญ่อาคารพาณิชย์ใช่ไหมมันก็จะมีแค่ 4 ชั้น ถ้า 4 ชั้นติดค่อมหน้าค่อมหลังยังไงก็ 8 ตัว เพียงพอ ส่วนในเคสที่แบบเอาไปใช้กับพวกงานกล้องวงจรปิด โอเค อย่างนี้ไม่พอ เพราะว่ากล้องส่วนใหญ่ก็จะสตาร์ทที่ 4 แต่เอางี้สมมุติว่าเรามีกล้อง 4 ตัว แล้วมี access point อีก 4 ตัว ตัวนี้ตอบโจทย์ คือซื้อตัวเดียวตอบโจทย์เลย โอเค เรารู้อยู่แล้วว่า Aruba Instant On เป็น sub brand หรือว่าเป็นสินค้าภายใต้แบรนด์ของ HP นะฮะ โอเค ผมจะมารีวิว Unbox ดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรไปให้ฟังเรื่อยๆนะฮะ คือตัวนี้ก็จะฟีเจอร์เหมือนกับตัว รุ่นที่มันใหญ่กว่านี้ทุกประการเลย ก็คือตัวรุ่นที่เป็น 24 พอร์ตหรือเป็นรุ่นที่มันสูงกว่านั้นนะฮะ packaging มันมาอย่างนี้ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นแค่แบบกล่องใส่สายไฟนะ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกัน แล้วก็มี accessory มาพวกน็อตตัวนี้น่าสนใจตัวนี้อ่ะจะได้เห็น ตัวนี้คือหู rack นะครับ คือเป็น8 พอร์ตที่น่ารักตรงที่ว่ามันสามารถที่จะติดกับ rack ได้ในกรณีที่แบบบ้านของเราหรือว่าออฟฟิศของเราอ่ะมันมีตู้ rack อยู่ก็ติดอย่างนี้เลยสวยงาม ใช้พื้นที่น้อยไง ผมอยู่กับเจ้า Aruba นะครับ Instant On ตัว 8 พอร์ต PoE นะครับ 124 วัตต์นะโอเคเรามาแกะกันเลย ตัวนี้คือผมมันน่ารักผมชอบมากน่ารักผมชอบมาก
君の虜になってしまう。
ในฐานะที่แบบเป็นคนติดตั้งนะตัว body เป็นโลหะนะครับคือความดีของตัว Aruba คืออะไรคือตัวโลหะเขาเนี่ยคือเขาเจาะตัว รูระบายอากาศเนี่ยให้ค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วตัวมันเนี่ยเข้าใจว่านะถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะจะไม่มีพัดลม จะไม่เหมือนยี่ห้ออย่างของแบรนด์ไต้หวันอย่างเช่น Zyxel เนี่ยเขาจะรูจะไม่เยอะอย่างนี้ไอ้ตรงด้านบนเนี่ย จะไม่เยอะมันจะเป็นแบบเป็นโลหะด้านๆไปเลยแล้วก็จะมีรูระบายอากาศด้านข้างแล้วก็จะมีพัดลมอยู่ด้านซ้ายด้านขวาอะไรเงี้ยเพื่อให้อากาศ flow แต่ข้อเสียมันก็คือว่าโอเคแน่นอนสิ่งไหนอุปกรณ์ไหนที่มันมีพัดลมสิ่งนั้นก็จะมีฝุ่นนะไม่ว่าเราจะเอามันไปไว้ในห้อง Data Center หรือว่าห้องเซิร์ฟเวอร์ของเราก็ตามนะครับส่วนด้านข้างของมันก็จะมีที่เอาไว้ยึดกับตัวหู rack นะครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับด้านหน้านะครับก็จะมีสวิตช์นะครับจะเป็นช่องนะครับ8 พอร์ตนะครับ4 พอร์ต4 พอร์ตสวิตช์บางยี่ห้อ8 พอร์ตก็จริงแต่จ่ายไฟไม่ครบทั้ง8 พอร์ตจ่ายไฟได้แค่4 พอร์ตแรกอีก4 พอร์ตที่เหลือได้แค่เสียบสายแลนอันเนี้ยต้องดูดีๆนะสำหรับใครที่ทำ network อยู่ต้องถามผู้รับเหมาหรือถามคนที่เสนอราคาดีๆว่าสวิตช์ตัวนี้มันเป็น PoE ทั้ง8ช่องเลยหรือเปล่าตัวเนี้ยอย่างตัวนี้ก็คือครบเลยทั้ง8ช่องต่อมาก็คือจุ๊บนะครับเป็นพอร์ต S F แล้วก็ P นะครับ SFP พอร์ตนะครับเป็นพอร์ตที่ใส่กับไฟเบอร์นะครับใส่กับไฟเบอร์ก็คือมันทำเป็นพอร์ตที่9กับพอร์ตที่10นะครับเป็น uplink เป็นความเร็ว1 gig แต่ในรุ่นพี่ของเขาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคือจะเป็น SFP Plus นะครับมีตัวบวก มันก็จะเป็น10 gig นะครับแล้วก็ด้านมุมก็จะมีรูปของสัญลักษณ์ Cloud นะครับ แล้วก็ PoE นะครับแล้วก็มีเหมือนสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนคลื่นกระแสไฟฟ้านะครับคือวันนี้อาจจะไม่ได้ demo อะไรให้ชัดเจนมากนะทำไมสวิตช์ PoE 8 พอร์ตอย่างอื่นๆที่ราคาอาจจะย่อมเยาวกว่านี้ทำไมถึงไม่น่าสนใจผมพูดอย่างนี้ สำหรับ SME ถ้าเกิดคุณมีอุปกรณ์หรือว่าบริหารจัดการในระบบ network คุณนะมีหลาย layer ยกตัวอย่างเช่น1บริษัทอาจจะมีทั้งหมดคุณอาจจะมีทั้งหมด20คนหรือ10คนก็ได้10คนเป็นต้นไปแล้วกันแต่ถ้าสวยๆนึกภาพให้ออกเนี่ยก็คือประมาณสัก20คนทีนี้20คนเนี่ย ตีว่าคนหนึ่งก็จะมีอุปกรณ์ที่นำมาทำงานด้วยเนี่ยสักประมาณสัก2อุปกรณ์นะครับเช่นบางคนมีมือถือบางคนมี iPad บางคนมีโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยเราก็เฉลี่ยว่า2อุปกรณ์แล้วกันก็เท่ากับ40 device เราอะอยากจะมีการแบ่ง authorize ของเขาเราก็เลยจะทำลักษณะที่เราเรียกว่า VLAN ก็คือ virtual LAN นะครับ virtual ที่ว่าแปลว่าจำลองนะ virtual LAN ออกมาก็คือ แบ่งเป็น VLAN 1นะครับอาจจะแบ่งเป็น VLAN 1สำหรับใช้งานทีม 1 แล้วก็ VLAN 2สำหรับทีม 2 แล้วก็ VLAN 3สำหรับทีม 3 อาจจะแบ่งชั้นเป็นฟลอร์ก็ได้ประมาณนี้แบ่งเป็นชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3เนี่ยคุณลองนึกภาพนะเราสามารถดีไซน์แบบไหนได้จากการมี VLAN สมมุติว่าแต่ละชั้นมีปรินเตอร์ชั้นชั้นละตัว เราสามารถทำ VLAN ไปเกาะ VLAN ที่ 1 เป็น 192.8.1.xxx อันนี้เราคุ้นเคยอยู่แล้วเป็นแบบ default หรือเป็นแบบทั่วไป ชั้น 2 เราก็เป็น VLAN 2 เป็น 192.8.2.xxx ว่าไป 3 ก็เหมือนกัน 192.8.3.xxx ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือว่าถ้า network ของเราอ่ะเป็น network ที่มันแบบง่ายๆ อ่อนๆเนี่ยก็คือไม่ได้มีซับซ้อนเนี่ยคือมีเราเตอร์จากผู้บริการเจ้าหนึ่งไม่ว่าจะ AIS 3BB หรือ True เนี่ยแล้วก็เสียบWi-Fi เสียบ Switch Hub กระจายกระจายกระจายไปเสียบเข้าหลังปรินเตอร์นั่นนะไอ้ทีม 3 เนี่ยมันจะไปเห็นปรินเตอร์ของทีม 1นึกออกภาพไหม แล้วทีม 2 ก็เห็นของทีม 3 ทีม 2 เห็น 3 ทีม 2 เห็น 1 ทีม 1 เห็น 3 มั่วซั่วอะไรทีนี้ ลูกค้าบางคนก็บอกแบบนี้ไม่โอเค เด็กมันปริ้นข้ามอ้าวเดี๋ยวก็ปริ้นไปนู่นเดี๋ยวก็ปริ้นมานี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วลองคิดจินตนาการว่า ไม่ได้อยู่ในตึกเดียวกันล่ะ อยู่กันข้ามแบบเหมือนข้ามแผนกโซนทีมอ่ะมันห่างไกลกันเนี่ย มันก็ทำให้เอ้ยฉันปริ้นผิดฉันไปปริ้นตรงนู้น แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็น บิลที่เป็นความสำคัญล่ะ สมมุติว่าคุณอยู่ชั้น3เนี่ยคุณเป็น manager อย่างเงี้ยแล้วคุณไปปริ้นบิลออกชั้น1เงี้ยตายแล้วลูกน้องรู้ความลับ เอกสารความลับรู้หรือว่าปริ้นสลิปเงินเดือนก็ได้คนข้างล่างรู้แล้วทำยังไง VLAN ช่วยได้ VLAN ช่วยได้ก็คือ VLAN 1 มันก็จะเห็นปรินเตอร์หรืออุปกรณ์แค่ชั้น 1 VLAN 2 ก็จะเห็นปรินเตอร์เฉพาะแค่ชั้น 2 VLAN 3 ก็เห็นแค่ชั้น 3 คุณนึกออกไหมมันจะไม่สามารถที่จะ broadcast หรือว่า ชั้น 3 เนี่ยจะเข้าไป search ปรินเตอร์ชั้น 1 ได้ มันจะแยกออกไปอย่างชัดเจนเลยทันทีโยงเรื่องมาจนถึงตรงนี้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันรองรับการทำ VLAN คือ VLAN อ่ะมันต้องทำตั้งแต่เราเตอร์หรือ gateway จากนั้นอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่เป็นตัวเหมือนแยกออกไปแยกช่องทางว่าไอ้ตรงเนี้ยแลนเนี้ยออกชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 สมมุติเป็นต้นนะ แต่ในความเป็นจริงเราอ่ะเราไม่ได้ทำอย่างนั้น เราทำแบบไหนก็คือเราเอาตัวเนี้ยเป็น trunk trunk ก็คือหนีบ VLAN ไปทั้ง 3 VLAN นั่นแหละ ก็คือไปกระจายที่ access point นึกออกไหม access point ที่เป็น Aruba ในคลิปก่อนที่ผมพูดอะไม่ว่าจะเป็น AP11 หรือ AP22 อะไรก็สุดแล้วแต่ พวกนั้นก็รองรับการทำ VLAN เหมือนกัน เราก็ทำชื่อ Wi-Fi ไป 3 ชื่อ Wi-Fi เช่น จริงๆ แล้ว Wi-Fi เราอยากจะให้มีการ roaming ได้คือเดินจากชั้น 1 ไปชั้น 3 ได้ แต่จริงๆ เราจะแยกเป็นยังไง อาจจะแยกเป็น Wi-Fi Operation ก็คือชั้น 1 Wi-Fi Account ก็ได้ฝ่ายบัญชีชั้น 2 Wi-Fi Management ก็ได้เป็น Wi-Fi ของผู้บริหารหรือ Boss อะไรเงี้ย Wi-Fi Boss LAN 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแยกชื่อกันเป็น3 Wi-Fi แล้ว ตัวนี้มันก็เลยรองรับ มันก็เลยมีความน่ารักคือ 1 เรื่องราคา 2 ก็คือการ manage เนี่ยมัน manage ผ่านสมาร์ทโฟน แล้วก็หรือว่าจะเป็นผ่าน web portal ของมันก็ได้ คือเวลาติดตั้งเนี่ยก็คือ BeeNAS เนี่ยเข้าไปติดตั้งกับไอตัว Aruba นั่นแหละ ตามดีไซน์ที่เราแนะนำให้ลูกค้าแต่ละเจ้าว่ามันควรจะไป match กันแบบไหน อีกสิ่งหนึ่งก็คือเราช่วยดูลูกค้าด้วยหลังจากติดตั้งแล้วว่า เอ้ยติดตั้งไปค่า config จะเป็นอะไรยังไงเราถ้าลูกค้าอยากจะให้เราปรับเปลี่ยนแค่โทรบอกว่าเฮ้ยผมอ่ะไม่เอาละเอาพอร์ตเนี้ยเอาเป็นพอร์ตให้ VLAN นั้น VLAN นี้ให้ชั้นนั้นชั้นนี้คุณแค่โทรบอก หรือถ้าคุณพอจะมีความรู้ด้าน IT เราสามารถสอนให้ได้ว่าเออถ้าคุณอยากจะ configuration ใหม่เนี่ยควรจะเป็นแบบไหน โอเค จบเรื่องสุดท้ายตรงนี้จริงก็คือว่าบางคนมีคำถามว่าพอร์ตแลนเนี่ยตัวเนี้ย8พอร์ตเนี่ยให้กำลังวัตต์เนี่ย124 วัตต์เพียงพอหรือเปล่า คือเพียงพอ คุณลองหารเอา 124 ตั้งแล้วก็หารด้วย8เนี่ยก็คือยังไงมันก็พอกับการใช้งานของเราอยู่แล้ว คืออย่างเช่นตัวกล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณถ้ากล้องตัวเล็กนะก็จะอยู่ประมาณที่ 5 วัตต์หรือ 7-8 วัตต์ไม่เกิน ส่วนถ้าเป็น AP ถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ประมาณ 10 กว่าวัตต์ ซึ่งพอเสียบไปแล้วอ่ะสมมุติว่าเอาว่าตีกลมๆแล้วกันนะ AP อย่างเงี้ย11 วัตต์เงี้ยคูณ 8 ก็แค่ 88 วัตต์ ยังไงก็ไม่เกิน เรามีตั้ง 124อ่ะแต่ว่าที่เขาดีไซน์มาเผื่อก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปเสียบกับกล้องวงจรปิดที่มันตัวใหญ่มาก กล้องวงจรปิดที่มันหมุนได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ไฟเยอะก็เลยจำเป็นต้องเป็นตัวนี้นะครับ ก็ขอฝากตัว Aruba Instant On ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจตัว Solution Network กล้องวงจรปิดงานด้าน NAS นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ @bnas นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเซลล์ช่วยในการดีไซน์ ถ้ามีแบบบ้านหรือแบบออฟฟิศกำลังทำหรือว่าดำเนินการไปแล้ว และอยากจะให้ลองเอาแบบเนี้ยก็ส่งแบบมาได้ ติดต่อเข้ามาได้อีกเหมือนกันนะครับ ที่ @bnas นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับตัว Aruba Instant On